ความลับของแพนน่ะเหรอคะ ช่วงนี้ก็ทำอะไรหลายอย่างมากเลย ทั้งเรียนหนังสือ เดินแบบเล่นละครแล้วก็ถ่ายหนังสือด้วย สนุกนะ สนุกทุกงานเลย ก็แอบมีบ้างที่เหนื่อยหน้าโทรมแล้วก็รู้สึกไม่สดชื่น <laughs> ทุกคนก็ต้องอยากดูดีใช่ไหมล่ะ แต่แพนพบแล้วนะ คนที่ดูแลเราแล้วก็สนิทใจกับเราเหมือนใกล้ชิดสนิทเหมือนคนในครอบครัว ที่สำคัญเราเลือกเขาเพราะว่าเขามีความเป็นมืออาชีพมากๆ รู้ลึกรู้จริง ช่วยดูแลเรื่องความสวยความงามสุขภาพร่างกายทุกอย่างจากภายในสู่ภายนอกเลยอยากรู้ละสิ ก็คือศูนย์สุขภาพ Bangkok Nutrition Academy หรือว่า BNA ที่เนี่ยนะเขาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพทุกตัว ได้รับการวิจัยมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ ที่สำคัญนะประเทศไทยได้รับการรับรองจากอย.แล้วด้วย ดูแลได้ผลจริงๆด้วยไม่เหนื่อย แล้วก็ไม่หิวแบบคนอดอาหาร ยิ่งเวลาแพนต้องทำงาน แล้วก็ ถ่ายละครดึกๆ ถ้าเกิดว่าได้เครื่องดื่มโปรตีนเย็นๆสักแก้วก็อย่างนี้เลย ชื่นใจสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ดูแลแล้วได้ผลจริงๆด้วยนะ คงไม่ใช่เพราะแค่การออกกำลังกาย การทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็พักผ่อนที่เพียงพอแล้วล่ะค่ะ ศูนย์สุขภาพ Bangkok Nutrition Academy หรือว่า BNA เนี่ยนะ คือเคล็ดลับการดูแลผิวพรรณที่สดชื่น รูปร่างดี เพราะว่าเขามีผู้เชี่ยวชาญที่คอยดูแลเป็นส่วนตัว มีรับประกันผล 100% และคอร์สเริ่มต้นจากราคาเพียงแค่ 3,000 บาท หรือว่าถ้ามีอะไรอยากจะปรึกษาเขาเพิ่มเติม ก็ไปใส่ข้อมูลกรอกข้อมูลของตัวเองทิ้งเอาไว้ แล้วเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญติดต่อกลับมา <laughs> BNA คือคำตอบสุดท้ายของแพน เชื่อแพนนะ <laughs> BNA Bangkok Nutrition Academy คือความลับของแพนค่ะ